ดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ การ rendering แบบ 360 องศานะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ในตัว ArchiCAD 22 นะครับ ภาพแบบ 360 องศาเนี่ย อันนี้เป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบัน ซึ่งเขาจะ support กับแพลตฟอร์มออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับ หรือจะไปเปิดในมือถือแท็บเล็ตต่างๆ ก็สามารถที่จะดูเป็นแบบ 360 องศาได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าจะสร้างใน ArchiCAD เนี่ยจะสร้างยังไง ผมก็จะใช้ Interior Scene นะครับในการสร้างภาพตัวอย่างขึ้นมา โดยหัวใจสำคัญนะครับหลักๆเลยคือเราจะต้องตั้งกล้องเนี่ยให้อยู่ใกล้กับจุดกึ่งกลางของตัวห้องนะครับ Camera Z Target Z นะครับค่าจะต้องตรงกันนะครับ เพราะว่าตั้งค่าในลักษณะของการมองตรงๆไปข้างหน้านะครับ ในส่วนของตัว Photo Rendering Setting นะครับ ให้เราทำการเปิดในส่วนของตัว Detail Setting ขึ้นมา จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Spherical Camera นะครับ ติ๊กได้เลยนะครับ ก็นะครับพอติ๊กไปแล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ อย่างเช่น FOV Helper จะมี Equirectangular นะครับ แล้วก็แบบโดมนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของทรงกลมนะครับ ส่วนโดมก็คือจะเป็นแบบโดม แต่ว่าที่แนะนำนะครับก็คือ Equirectangular นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวถัดมาคือ Mapping จะมีให้เลือกหลากหลายทั้ง lat long นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าใช้กันในหลากหลายแพลตฟอร์ม ถัดมาเนี่ยจะเป็น Cube Map นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Cube Map นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลากหลาย option นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลัง ในรายละเอียดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัว Fit Frame อันนี้เนี่ยไม่ต้องติ๊กค่า แต่ต้องติ๊กนะครับที่ตัว Use Full Range นะครับ อันนี้ให้ติ๊กเอาไว้ในกรณีที่จะ render แบบทรงกลมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะ fix ค่าองศาต่างๆ เอาไว้เลยนะครับ ทั้งค่าใน horizontal ค่าใน vertical นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของไซส์นะครับ ในส่วนของตัวไซส์ที่เหมาะสมนะครับ เราจะต้องนะครับตั้งอัตราส่วนให้เป็นแบบ 2 ต่อ 1 นะครับ จากตัวอย่างคือเป็น 800 กับ 400 แต่ขนาดอันนี้จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะเล็กเกินไปจนไม่เห็น detail หรือว่ารายละเอียดที่ชัดเจน ก็แต่ว่าเราจะใช้ตัวไซส์เนี้ยนะครับในการ render เป็นภาพตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ render เลยนะครับ เป็นภาพแรกสำหรับ 360 องศาจากตัว ArchiCAD นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาในการ render เนี่ยประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ทีนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีภาพที่มันมีการบิดเบี้ยวนะครับ แต่ว่าภาพทั้งหมดเนี่ยถ้าประกอบกันในทรงกลมแล้วนะครับ ก็คือจะประกอบกันเป็นภาพแบบครบแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เป็นมุมมองภาพที่สมบูรณ์ ในส่วนของตัว final ของรูปจริงๆเนี่ย อันนี้แนะนำเลยนะครับว่าอย่างต่ำจะต้องเป็น 10,000 คูณกับ 5,000 พิกเซลนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ detail ของรูปเนี่ยก็จะมีค่า resolution ที่มันเหมาะสมที่จะแสดงผลได้อย่างครบถ้วน ในส่วนของตัวรูปสามารถเซฟออกนะครับ เป็นภาพ standalone เป็น JPEG ปกติได้นะครับ ก็คุณภาพที่ได้ก็คือจะดีนะครับ ดีกว่าอันที่แล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นภาพที่มี resolution ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของ spherical rendering image นะครับ ก็จะต้องมี EXIF metadata แพลตฟอร์มที่มันเหมาะสมนะครับ ซึ่งในส่วนของ Cinerender เนี่ยจะใช้เป็น XMP นะครับ เป็น XMP metadata นะครับ ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่นะครับว่าชุดหรือว่าระบบข้อมูลของภาพเนี่ยจะใช้เป็นในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ผ่าน EXIF 2 ซึ่ง EXIF 2 นะครับจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเป็นฟรีโปรแกรมนะครับ เป็นฟรีแอปพลิเคชันละกันนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Mac แล้วก็ทั้ง Windows นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัว photo ของ XMP เนี่ยนะครับ มีการปรับแต่งให้มันเหมาะสมเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ มันสามารถที่จะทำให้ภาพเนี่ยแสดงผลในลักษณะของ 360 องศาได้นะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับในส่วนของตัว EXIF 2 นะครับ หลังจากที่ add EXIF 2 ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เราจะเห็นได้นะครับว่ามันเป็นภาพแบบ 360 องศาแล้วนะครับ ก็สามารถดูได้ทั้ง Desktop นะครับ หรือว่ามือถือต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้นะครับถัดมานะครับในส่วนของตัว mapping เนี่ยเราจะกลับมาดูในส่วนของตัว Cube Map กันทั้ง 3 ส่วน ซึ่งเราจะลองเลือกมาสัก 1 อันนะครับ ในส่วนของตัว Cube Map ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันว่าจะใช้รูปแบบเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราลองเลือกเป็น Cube Map นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของไซส์ของภาพนะครับ คือภาพที่ได้จะต้องเป็นภาพในขนาดไซส์เนี่ย4ต่อ3นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากันนะครับ ที่ภาพที่สัดส่วนของตัวไซส์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น 800 600 ซึ่งเป็นขนาดที่เล็กจนเกินไปนะครับ ในการ rendering ภาพ ภาพที่ได้เนี่ยจะเป็นภาพแบบ 6 ช่องนะครับ แล้วก็ render ภาพในลักษณะของอัตราส่วนแบบ4ส่วน3นะครับ ก็ลักษณะที่ได้นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลามันประกอบกันก็คือจะประกอบกันเป็นในลักษณะของกล่องนะครับ ก็จะได้ภาพในการมุมมองที่สมบูรณ์ ในส่วนของตัว Cube Map ที่เหลืออีก 2 ส่วนเนี่ยก็คือจะให้ผลลัพธ์การ rendering แบบ Cube Map เหมือนกันนะครับ